พาเพลิน แกล้งน้องทำไมอย่าอย่าอย่าป้าจันจัดการนะ เออเออดูดู นี่นะอยู่ข้างล่างแล้วทรงพลังอยู่ข้างล่างแล้วทรงพลัง จะถ่ายมุมไหนดีวะให้มันแบบ เออเออ ที่บ้านไม่ร้อนที่บ้านไม่ร้อนนะคะที่บ้านมีแอร์ค่ะใส่เสื้อได้ไม่ร้อนค่ะ <laughs> ใส่เสื้อวิ่งได้ไม่ร้อนนะคะติดแอร์ธรรมชาติเย็นฉ่ำเลยค่ะ เออเอออ่ะอ่ะอ่ะอันนั้นเนียนนี่เนียนละเนียนละเนียนละไอ้จิ๋วกระโดดขึ้นไปนั่งกับป้าเลยลงมา ลงมา โอ้โหเนียนเนียนไปดูน้องก่อนไป ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วจิ๋ววะอ้าวอ้าว เออเออ มา ไหนเป็นยังไง ที่บ้านอุณหภูมิยี่สิบห้าองศานะคะ <laughs> เออเห็นไหมพอพี่พอพี่เขาเขาหยุด ก็แบบ ป๋าป๋ากลัวดราม่าใส่เสื้อแล้วหยอกผิวหมาหมาเป็นผิวหนังมะเร็ง มะเร็งผิวหนัง รีบถอด มา อ้าวอ้าวไอ้จิ๋วมันวิ่งเล่นอยู่พาเพลินอะไปสอดน้องแต่แนวกินนู่นไปเล่นกับน้องนู่น นู่นไปสินู่นน้องไปหาประจันแล้วเร็วไปดูดิ หายไปครัวแล้วเข้าไปในครัวแล้วไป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 แล้ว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 แต่ประจันเปิดเปิดพัดลมนั้นให้เลย มานี่ พาเพลินไปเอาเสื้อมาให้แม่ก่อนไปเอาเสื้อมาให้แม่เอาเสื้อที่ป้ามาให้แม่นะเอามาให้แม่นะ เอามาเก่งมาก อ่าเก่งมากเอาไปเอาอีกตัวหนึ่ง อ่าอ่าพาเพลินคอยก่อนคอยก่อนพาเพลินแย่งน้องอีกอะ หรรษาทำไม่เป็นอ่ามาเก่งเก่งเก่งอ่ะนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวรางวัลแป๊บหนึ่งอ่ะ โอ้ เย็นเย็น <laughs> สแลนมาเลยพอได้รางวัลน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวคอย อ้าวไปแล้วไม่เอาเหรอ คอย เออไอจิ๋วมันกินไม่แรงพอเอิ้นลุกไปฉี่แล้วมันนอนอาซ่าน่ะ ป้า ป้ารอแล้วนะ ไปเอาป่ะจะฉี่ไหม จะลงไปฉี่เปล่าเอาไง เร็ว <laughs> ป๋ารอนมันหลับอยู่ไงแม่โอปลุกมัน อันนี้มันยังฟังขี้ตาอยู่ เอาเร็วเร็วลุก เฮ้ย เอา ไม่ไปเหรออ่ะหรรษาปาฉี่ ปาหรรษาลงแทนพี่ ไปหรรษาไปกับแม่ ไปเร็วพี่เพลินเขาไม่ลง เออ พี่เพลินเขาไม่ลงหนูไปฉี่กับแม่ไหม ไปฉี่เปล่า เออเรียกพี่เพลินก่อนไปพี่เพลินไปฉี่มามัดก้นก่อนเออแล้วหรรษารออยู่นี่อ่ะบิดขี้เกียจ หลับอยู่ไง <laughs> เอาตุ๊กตามา เอาแล้วเอาตุ๊กตาตัวไหนเลือกมา อ่ะยังฟังขี้ตาไม่หายใช่ไหมเอาเลือกมาเลยตะกร้าเออเอามา เร็วๆอ่าไป หรรษารอพี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปฉี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา อ่ะไป ไม่รอแม่เลยเหรอ ไม่รอแม่หน่อยเหรอ เอาไปเลยไปเลย ไปเลย ไปฉี่เร็วๆป้าเขาปิดร้านให้ป้าอยู่ไป เดี๋ยวแม่กินวิตซีก่อนลูกแป๊บหนึ่ง นะเอาคนกินไม่ได้ อ่ะบอกป้าก่อนอ่ะบอกป้าก่อน
ไปแล้วนะไปรอเลยใช่ไหม
จะขึ้นบ้านแล้วจิ๋วรออยู่ ดูหาง จิ๋วรออยู่ อ่ะลูกไปส่งลูกด้วยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูใกล้ๆอ่ะป้าไปส่งแล้วพี่แล้วหรรษารออยู่แล้วไปน้องรออยู่แล้วใจจะขาดใจจะขาดหรือว่าโต๊ะหรือโต๊ะทำงานแม่เราก็ไม่รู้ แม่ไม่ได้เอาตะ เอาตะแกรงปิดด้วยไป ไม่มีป้าป้าขึ้นบ้านไปตั้งนานแล้ว
ติดป้ารู้เปล่า
ป้าจันให้กินอะไร ไป เร็ว ไปเลยไปเลย เออ จะมาชะแวบชะแวบไอจิ๋วใจจะขาดแล้วเร็ว อ่ะ ไปนู่นเห็นไหมน้องออกมารับนอกห้องเลย รอพี่นานเอาไปเข้าห้องไปสิ เข้าไป <laughs> แม่แบบไฟก่อน เออ รอพี่นานใช่ป่ะ เออไม่ยอมมาสักทีพี่เพลินนี่ เห็นไหมเขามารับช่วงต่อตุ๊กตากันดูดิ ดุกดิกดุกดิก ไม่ต้องไปอ่ะเพลินแผนการ ไม่ต้องเลยยังยังเห็นป่ะเนี่ยเอาหน้าจอเข้าไปในคลังทุกเช้าแม่โอ๋อะช่วงรอแม่โอ๋จะให้เขาแทะ ชีสแท่งไง มันก็เลยแบบติดใจกลับมาติดใจอีกยังเช็ดก้นก่อนโอเค โอเค